นี่นี่นี่ใช่ป่ะ
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ย
ทุกคนทุกคนทุกคน
มันไม่มีลมเลยนะมึง
เฮ้ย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 
เฮียขนลุกเลยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
บอกว่าบ้านนี้ไม่งต้องมี
อะไรแปลกๆบ้านนี้ไม่ธรรมดากูบอกแล้วสอนตั้งแต่มึงปีนเข้ามาแล้วสอน
บ้านนี้มีของจริงแล้วทุกคน
เห็นไหมลิ้น
เคยเห็น
อะไรวะ
แก้วแก้วมันหล่นมาจากข้างบนแตกใช่ไหม
สอน เอ้ย แก้วแตกทุกคน
เมื่อกี้แก้วมันอยู่ข้างบนใช่ป่ะพี่ แล้วมันหล่นมาแตก เฮ้ยเพิ่งไปไหนอะ
เฮ้ย ออกมาดิสอนออกไปก่อน ออกไปก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุก ๆ คนเลยนะครับ ผมตั๊กนะครับ วันนี้ผมกับเพื่อนๆก็ได้ลงตัวกันอีกเช่นเคยนะ
อืม
ใช่ ก็วันนี้จะพาทุกคนมาสำรวจบ้านร้างเช่นเคยนะ เป็นบ้านบ้านร้างต่างถิ่นนะทุกคน ก็บ้านหลังนี้มีประวัติไม่ธรรมดาเลยนะ
ไม่ธรรมดาครับผม
ใช่ ก็บ้านหลังเนี้ย มันเคยเป็นเจ้าของเก่า เขาเสียชีวิตแล้วเขาสาปแช่งไว้ ไม่รู้เขาสาปแช่งอะไรนะ สาปแช่งคนที่ฆ่าเขาหรือว่าคนที่มาบุกรุกบ้านเขาเปล่านะ
อืม
เราก็ไม่มั่นใจนะ
เหมือนว่าเขาสาปแช่งแบบสาปเอาไว้ไม่ให้มีใครมาอยู่ได้อะไรเงี้ย
ใช่มี
เพราะว่าบ้านหลังนี้ร้างมาแบบเอ่อหลายปีมากๆแล้วครับพี่พี่
นะ ใช่ ก็มันล้างก็จริงแต่ว่ามันเคยมีคนร้องเรียนทุกคน
ใครมีพวกขโมยเข้ามางัดบ้าน
ใช่ แล้วมันเกิดเหมือนเกิดอุบัติเหตุมั้ยผมไม่ได้ยินข่าวมานะเพราะไม่ใช่ถิ่นเราทุกคนเราได้ยินข่าวมาเหมือนกันว่า
ใช่
เกิดอุบัติเหตุกับวัยรุ่นกลุ่มนั้นอะ
อืมเสียชีวิตเสียชีวิตไปกันสองคน
เราก็ไม่รู้ ใช่
ใช่แล้วก็เขาเจอจังๆเลยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
ใช่ เขาเล่าให้เราฟังนะ ก็เราก็ไม่รู้ข้างในบ้านอะมันจะเฮี้ยนมันจะหลอนแค่ไหนนะเราไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวเราวันนี้เราเราเราก็เลยว่าจะพาทุกคนมาสำรวจพร้อมๆกันเลย โอเคก่อนไปแล้วชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้งห้าคนด้วยนะครับ ก็โอเคถ้าพร้อมเลยเราเข้าไปพิสูจน์ความหลอนกันเลยครับ
ไปก่อนที่ฝนจะตกหนักกว่านี้
ไป ไปฝนจะตกหนักไปสี่ทุ่มกว่าละ
ไปไปนี่เรามากันหลายคนเลยนะครับทุกคน
โอเคทุกคน มาวันนี้เรามากันห้าคนนะ
ใช่ เช่นเคยนะ มีสอนแล้วก็เบสแล้วก็พี่จินดาแล้วก็พี่ตั๊กนะครับผม
ลุยกันเลยโหทุกคนบรรยากาศ
เราก็
คนน่ากลัวทุกคน
สดเลยนะครับทุกคนแล้วก็อึ่งเนี่ยร้องเพียบเลยนะ
ไม่รู้เบสไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเจอดีไหมนะ
ใช่พอผมจะบอกประวัติที่นี่ให้พี่ๆฟังนะครับผมที่นี้เนี่ยมีคนตายนะครับผมเสียชีวิตแล้วก็
ไม่รู้ว่านี่มันคืออะไรนะทุกคน
ถ้าใครมาอยู่เนี่ย
ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
จะเป็นอันเป็นไปนะครับผมอะไรนะเบส
อืมอึ่งร้องดังมากทุกคนฝนตก
คนแล้วก็สติไม่ดีไปคนหนึ่ง
ใช่ไหม
วัยรุ่นไอ้วัยรุ่นกลุ่ม
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าแล้วทุกคน ดึกมากแล้วด้วย
ไม่อยู่ไม่ได้หรือว่า
แล้วเราก็จะคือวัยรุ่นวัยรุ่นกลุ่มต่อไปนี่เอง
ใช่เราคือคนต่อไปนะครับทุกคน
เคยมีวัยรุ่นมาขโมยของแล้วเสียชีวิตนะ เนี่ยวัยรุ่นกลุ่มต่อไปเนี่ย
เราเนี่ยกลุ่มต่อไป
ก็เราก็จะเข้าไปเลยนะครับทุกคน ก็
ทางเข้าไม่มีใช่ไหมเบส
เรา ไม่ได้มาลบหลู่นะครับ แต่เราก็อยากลองของเหมือนกันว่าจะเฮี้ยนแค่ไหน
เฮ้ย
อะไร
สายยางมะม่วงงูเขียว
โอ้โห
เห็นว่าไม่มีทางเข้าใช่ไหมเบส
อ่าเฮ้ยมีเฮ้ยมีมีหลังคา
ต้องเช่าตรงนี้เนี่ยนะ
นู่น
อะ
ก็ตรงเนี้ยแหละที่วัยรุ่นเขา
แล้วนี่นะทุกคน
นี่นี่นี่เอ้ยใช่ป่ะ
เข้ามาแล้วเขาแบบเขาเข้ามางัดของอะ
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ป่ะ
เออ
ใช่ใช่
ที่เข้ามาแล้ว เอ้ยใช่ใช่วะ ที่เสียชีวิตอะนะ
เออ
ใช่ใช่
มันเสียชีวิตเสียชีวิตตรงไหนอะ
ข้างในบ้านนะครับทุกคนแล้วก็มีเข้ามาเปิดประตู
ไม่รู้ว่ามันมันเจอแล้วแบบสติมันแบบมันวิ่งหนีไงหัวไปฟาดไปชนเนี่ยตายไปสองอ๊ะ
สติมันหลุดบ่ไม่รู้ เอาแล้วทุกคน
อะไรวะเฮ้ยกูหลอนแล้วนะ
เอาแล้ว
มึงเป็นไร
หลอนจริง
เอาแล้วทุกคน
ไปทุกคนเข้าเลย
ไปเข้ามาเลยดีกว่า
โอเค ทุกคน
เลย
เดี๋ยวเข้ามาข้างในกัน
เอางั้นเลยเหรอเบส
โหต้องปีนไปอย่างเงี้ย
เอาเลยเว้ยต้องปีนเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ระวังเว้ย
คนที่เนี่ยวัยรุ่นกลุ่มต่อไปเนี่ย
แต่วิ่งพุ่งต่อไปตกไปไม่รู้
ตกลงเป็นวัยรุ่นกูเข้าไปก็เข้าไปเลยนะทุกคนเสี่ยวมันเสี่ยวใครไหม
เสี่ยวไข่อะ
เสี่ยวใครอะตกลงไปในคืนนี้ใครแตง
โดดลงไปได้ป่ะ อะเราต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะเอาถือถือกันให้หน่อยดู
นิดนิดเดียวเหรอ
นี่เดียวนะ
เยอะเลยแหละ
ต้องระวังเยอะ
เพราะว่าเราจะไม่เป็นวัยรุ่นวัยรุ่นกลุ่มต่อไป นี่มันต้นอะไรเนี่ยทำไมมันอ่อนจัง
มึงจับกิ่งเล็กอะเฮ้ย
เดี๋ยวมาดิ
เอ้ย
ดีนะมึง
อันนี้ อันนี้มัน
เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนคนวิ่งผ่านนะ
ใช่เหรอ
เสียงใครวะเมื่อกี้
เบส
น่าจะคิดเอง
ไอเบสช่วยดูหน่อยได้แข็งแรงเปล่า
แข็งแรงแข็งแรงพี่
สอนกล้องอะ
เอากล้องมามาเบสเดี๋ยวเพิ่งไปเว้ยเฮ้ย
เชียร์เสียวหลัง เมื่อกี้เหมือนคนวิ่งผ่านเลยว่าเสียวหลัง
เพิ่งไป
ตักถือหน่อยได้ไหม
วาบเลย
ถือกล้องให้ก่อน
มาพี่มา
เอามาเราช่วยกันเข้าลงให้ได้ทีละคนก่อน
เดี๋ยวเข้าไปสำรวจพร้อมๆกัน โห ทางเข้าก็ลำบากอะพี่พี่
ก็นี่นะทุกคนลำบากไงทุกคน ก็โจรมันเข้าโจรมันเข้าลำบากอย่างนี้แหละ
ระวังนะ
สงสารโจรเลยนะ
ไม่เป็นไร
ถ้าเราปีนพลาดลงไปอะมีแขนหักขาหัก
อืม ไม่รู้ว่าไอ้ตอนที่มันเสียชีวิตมันมันปีนพลาดเปล่าไม่รู้นะ
นะไม่แน่นะ
อาจจะพลาดนะ
หรือไม่ก็อาจจะมีคนดึงขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
โห เป็นไงวะสอน
มีสิทธิ์ พอที่นี่เขาบอกว่ามีคำสาปในบ้านเนี่ย
อืมใช่มีคำ
มันมีคำสาปอยู่นะเขาเหมือนเขาสาป
เจ้าของบ้านสาปไว้
เขาสาปแช่งไว้นะทุกคน ไม่รู้เป็นเรื่องจริงวะนะแต่เรารีบเข้ามาเขาพูดอีกทีนะ
เอาเอามาให้หน่อยดิ จากโทรศัพท์
แต่ก็เรื่องจริงนะที่วัยรุ่นเขาเสียชีวิตไปสองรายอะ
เออเป็นเรื่องจริงที่วัยรุ่นเสียชีวิตนะก็เข้ามาขโมยของแล้วเหมือนว่า
ถ้าพี่พี่มามุมก็ขอ
ไม่รู้ว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเจอคุณลุงหรือเปล่านะเราไม่มั่นใจนะ เราก็เขาก็เล่ากันมาเราก็ได้อีกที
วันนี้เรามาพิสูจน์ก็พิสูจน์ต่างถิ่นนะ
สอน ถือกล้องให้หน่อยเลย
ใช่
ในบ้านเรา
มา
เบส
นะ
เดี๋ยวนะ
ได้เปล่า
ลงมาลงมาเนี่ยมีบันไดลงเหยียบบันไดลงมามา
มา
เหยียดแล้วปะ
เชียร์ฟัง
ไปได้ ไปก่อนเลย
ทางเขาก็
เล่นดูอะ
ยืน
อันตรายแล้ววัยรุ่นแบบเขามามาขโมยของ
มีอะไรขโมยอะไรพวกนี้
นี่ไม่มีอะไรเพราะไปนี่เดินป่าเลย
ได้ปะ
ได้ป่ะอะ
โอเคทุกคน เบสเบสพี่ก้องนะจะรับติดตาม
โอ้อยากรู้มากนะไม่ใช่ด้วยเหรอ
ไม่ใช่นะ
ข้างในมีนะครับ
ได้ปะ
เบสถือไฟฉายหน่อยดิเออมา
อะไรอะเฮ้ย
อะไร
เจอน้ำผึ้ง
เบสเบส
นะ
ถือเลย
วางโทรศัพท์วางวางไฟฉายกัน
เนี่ย น้ำผึ้งของแท้พี่ น่าจะสามสิบสี่สิบปีอะ
อืม
โหแค่ทางเข้าก็ลำบากแล้วนะ
เออเดี๋ยวน้ำผึ้งพี่ดอกแล้วเจอห้องดีอะ
น้ำผึ้งแท้เนี่ย
น้ำผึ้งแท้ดิพี่
แท้ดิหลายปีแล้ว
อ๋อ นี่คือโจรมาทุบหลังคาใช่ไหมเนี่ย
อืมแท้มันถูกต้องขาแล้วอืมอืมไม่
มันอีมากเลย
มา
ประมาณ
จินดาระวัง
อะ นี่โจรกลุ่มที่สองนะทุกคนลงมาครบละ
เราไม่ใช่โจรนะ อยากจะมาท้าพิสูจน์ไง
เรามาพิสูจน์นะทุกคน
ระวังระวัง
อือหือน่าอึกอีกเหรอ
เรา
น่าอึ้งเกินไง
อย่างนี้
มันไม่ได้เหม็นกลิ่นขี้ค้างคาวนะเหม็นกลิ่นศพ
ไป
สำหรับกูนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เข้าไปข้างใน
มึงเคลียร์ตรงนี้ก่อนดิ
อะไร
กูเจออันนี้
เจออะไรวะ
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งอะดิ
เอ้ยน้ำผึ้งพันปีวะมีหัวปีอะดูดิ
แท้นะน้ำ
ดูดิ
ของ
ผึ้งแท้ด้วยนะทุกคน
ของ
แท้ดิ
สอนมึงชิมดิ
กี่ปีแล้ววะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่า
หอมปะ
แต่น้ำผึ้งอะถ้ามันของแท้ยังไงมันก็ไม่เสีย
ว่าเสียวตักมึงดูดิ
เออ
มันไม่ข้นเลยมันเป็นน้ำเลยอะ
ถ้าเป็นน้ำผึ้งร่วงก็จะเป็นแบบนั้นนะ
ใช่เหรอ
เออใช่ มันจะ
มัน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 ไม่มีความเหนียวเลยมันไหลเหมือนน้ำเลย
ไล่ มันไม่มีความเหนียวถ้าเป็นน้ำผึ้งร่วงมันจะไม่เหนียว
แล้วกลิ่นมันก็แปลกๆกลิ่นมันส้มๆนิดนึง
มันพายป่ะ
อ่าเราก็ไม่กินนะครับ
น้ำมันมันพาย
มันพายไม่ใช่นี่ตรงนี้มีห้องนอนด้วยนี่
แล้วก็ เขา
ไหน
ขาดเขาออกแล้ว
โอเค อ๋อ เจอแล้วผมหาที่นอนพอดีนะ
เดี๋ยวนะ
ผมกำลัง
เลยแก้แค่
ผมกำลังหาที่จะนอนพอดีทุกคน
เดินเดินตรงไหน
เดินกระเบื้องอะ
มี
อะไร
มีวัยรุ่นวัยรุ่นมาจัดกันตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ย
จะนักจะเต็มใช่ไหม
ฮะคงไม่กล้ามากันหรอก
ไปเขาไปสำรวจข้างในกันเลยดีกว่าครับทุกคนเมื่อกี้ผมเจออะไรไม่รู้นะนี่ก็เป็นห้องนะโอ้โหมีที่มีอะไรนะ
แล้วมันเสียชีวิตตรงไหนวะนะ โอเคทุกคนเราเราสำรวจข้างในกัน อืมที่แม่ง ทางนี้แหละโจรเข้ามาเนี่ย
ตรงนี้จะเป็นโซนห้องครัวนะโหห้องน้ำแม่งเหมือนมีคนอยู่อะผมดูดิผงซักฟอกอะไร
ยังไม่
ครบเลยอะ
เฮ้ยเสียงอะไรเว้ย
โอ้โห
สอนเปิดดิ เฮ้ย
ไม่ได้เปิดมาตะกรวดนะ เฮ้ยพุ่งทุบอะไร
นี่
เสียงอะไรวะ
ว่ามันทุบอะไรกันหรือเปล่า
เฮ้ย โอ้โห
อะไร
ข้างข่าว
คืออะไรวะข้างคาว
เฮ้ยข้างข่าว
อ่ายิงตัดหน้าไปเลย
พี่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะน่าจะตรงเนี้ย
เสียงอะไรเบ๊
ไม่รู้
ฮะ
อืมแล้วก็โทรศัพท์ผม ไปกด stop เอง
เสียงอะไร ใครพูดอะไรอยู่
มีใครเอาอะไรมาอุดไว้วะ ห้องอะไรวะข้างในห้องนอนปะ
เฮ้ย โอ้โห
อะไร
อะไรวะ
มันเจอเงาดำๆเลย
มีอะไรด้วย
เงาดำ
ทำไมนะ
ลองเปิดดูดิ
คุณลุงเหรอวะ
ไอ้ตาฝาดแบบข้างในโคตรกว้าง
เฮ้ย
ๆเฮ้ยอะไรวะระวังเหยียบมันขวดนะ
เออแบบ
ออกมาเลยออกมา
อยู่ข้างหลังคนเดียวเลยมึง
ที่เป็นห้องปิดตายนะทุกคนมันเข้าได้ทางเดียวนะครับ
รูปในหลวงเนี่ยเดี๋ยวแป๊บ
อ๋อมีพระพุทธรูปหันมามองเราด้วย
เดี๋ยวปิดรูปในหลวงอื้อหือปิดไม่ได้หรอ
ไปดูดูเบอร์เหรอเออ
อยู่บนไหน
เออครัว
ดูขวด
อ๋ออยู่ที่บนเลยละมันได้ไปเที่ยวไหม
พุทธรูปนะ
ตรงนี้แหละที่เขาตาย
ก็
ฮะ
ได้ยะ
อืม
นอน
อืมตายใช่
ตายตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะ
อืมตายตรงนี้
โหทุกคนเบสมึงนอนอยู่ดิ
เนี่ยเขาตายตรงนี้แหละคนแก่ที่ว่าตายตายตรงนี้นะ
นี่นะ ตรงเนี้ย
ใช่อะ
ดูยังมีไฟฉายอยู่เลยอะ
ทำไมเขาไม่ทำไมเขาตายวะเขาลืมหายใจวะ
เป็นฆาตกรรมไง
อ๋อ
โดนคนทุบหัวแล้ว
ดูที่มีคราบเลือดอะ
เฮ้ย
มึงจะไปพลิกงั้นเดี๋ยวงูกระโดดออกมาทำไง
นี่ไงทุกคน
เป็นที่นอนง่าย
เผื่อเขาอาจจะแบบห่มผ้าแล้วเราไปยุ่งเขาวะสอนเขาโมโห
ว่าแล้วมึงเชื่อไหมตอนเนี้ยเจ้าของศพแม่งมองเราอยู่อะดวงวิญญาณแม่งมองเราอยู่อะ
เออ กูขนลุกตลอดเวลาเลยเนะ
เมื่อกี้ผมเห็นเงาดำเข้าไปในบ้าน
นี่ทุกคนจะรู้นะ
เมื่อกี้ก็เจอเงาดำอยู่ข้างในเนี่ย
เฮ้ยแต่รองเท้ามันเหมือนรองเท้าเด็กอะ
นี่เราเดี๋ยวเราเงาดำก่อนกูเข้ามาก่อนกูจะปีนเข้ามาแม่ง ตอนที่สอนปีนอยู่เหมือนคนวิ่งผ่านข้างหลังอะ
เปิดแล้ว
อุ้ยตรงนี้เปิดได้
ครอบครัวบ้านหลังนี้น่าจะอยู่กันเป็นครอบครัวพี่มีรองเท้าเด็กไม่น่าจะเป็นรองเท้าลูกเขาเนาะน่าจะมีแบบมีลูกอยู่อะ
เออ อาจจะนะทุกคนเป็นไม่ได้นะครับทุกคน
ดูมีกระเป๋าเลย
นี่อะไร
เกี่ยวเก่า
ยาเส้นเหรอ ยาเส้นหรือกาแฟ
นี่อะไรอะมีอะไรบ้างมีของนะทุกคนตัวปุ้งตัวปั๊มอะไรเยอะแยะเลย
มีพระด้วย
มีพระด้วยนะทุกคน
มีกุมารทองนะ
ไหนอะ
เนี่ย
นี่กุมารเอ้ยไม่ใช่กุมารดิ
ใช่ป่ะใช่กุมารป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้อะไรมีเจ้าแม่กวนอิม
จะไปยุ่งเขา
มีตาปงตาปั๊มด้วยวะ
อืม
นี่คืออะไรวะสัตว์เปิดได้ไหม
โอ้โหอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะ
มีตังค์ไหมใครจะตังค์อะ
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดอะไร
เบสประตูขยับเอง
โอ้มีใบพลูลง
เฮ้ยเฮ้ย
ลงอัคระด้วยครับ
ยังเหมือ
เป็นมือ
น่าจะแบบ
เนี่ยเอง
ได้มาจากหมอพ่อหมอหรือว่าอะไรอาจารย์สักอย่างหนึ่งอันเนี้ยนะ
เบสอะไร
เนี่ยนะ
ใช่
ลมก็ไม่มีนะมึง
นะน่าจะเป็นของขลังที่ระลึก
ถอน
นี่นี่นี่เนี่ยใช่ป่ะ
เฮ้ ย
ประตู
เนี่ย
ทุกคน
ขยับ
เนี่ย
ทุกคนทุกคน
เลย
มันไม่มีลมเลยนะมึง
เฮ้ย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 
เฮียขนลุกเลยอะ
อะไรวะเนี่ยกูบอกว่าบ้านนี้แม่งต้องมี อะไรแปลกๆบ้านนี้ไม่ธรรมดากูบอกแล้วสอนตั้งแต่มึงปีนเข้ามาแล้วสอน
บ้านนี้มีของจริงนะครับทุกคน
เห็นไหม
ถ้าเฮียนจริงขยับให้ดูอีกทีได้ไหมครับ
มามาฮะ
นั่นนั่น
นี่นี่นี่
เฮ้ยตัวทุกคนมันขยับมันขยับ
ของจริงว่ะ
ของจริงดิ ถ้าเฮียนจริงขยับให้ดูอีกทีได้ไหมครับ ดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ในณที่แห่งนี้ ถ้าดวงวิญญาณของท่านยังวนเวียนอยู่ ได้โปรดทำอะไรก็ได้ให้พวกเรารู้สึกว่าท่านยังอยู่นะครับ
เมื่อกี้มันขยับนะ
เฮ้ยเกิดอะไร
อะไรวะ
อะไร
โอ้อีแป้นจะแตกไอ้บ้า
นี่นะเห็นป่ะขยับอีกแล้ว
ตกใจใจเอ้ย
เฮ้ย
มันขยับมาทุกคนเห็นปะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ขนลุกเลย
ไม่ใช่แล้ววะสอน
ของของจริง บ้านหลังนี้ของจริงแล้วมึงดูสภาพดิ
โคตรเฮี้ยน
แล้วก็
มันนี้โคตรเฮี้ยน
ไอ้พวกข้าวของอะไรเนี่ย มึงเห็นไหมของในห้องครัวห้องครัวยังอยู่ครบ
เออ
ใช่แล้วก็ลม
ครบไม่
ถ้า
ไม่มีเลยนะ
ถ้ามันไม่ได้เกิดการตายขึ้นเนี่ยไอ้ของพวกนั้นมันรื้อทิ้งไปหมดแล้ว
ใช่
บ้านในของพวกนี้ไม่อยู่เลยนะ
ผม
ตามหลักตามหลักความเป็นจริงอ่ะ
ถ้าเขาย้ายออกอะนะ
ถ้าเขาย้ายออกของพวกนี้ไม่มีแน่นอน
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดการเสียชีวิตอ่ะไอ้ข้าวของพวกนี้จะอยู่ครบ
เขาจะเขาจะไม่เอาอะไรไปเลยถ้าเป็นการตายเกิดขึ้นอย่างเงี้ย เขาจะไม่เอาข้าวของอะไรออกไปข้างนอก
ของอยู่ครบเลยนะ
อืม
แต่เมื่อกี้ทุกคนครับขนลุกเลยนะ
สอบมึงเอาผ้า
นั่นนั่นน่ะ
เออ
อุ้ย
ไม่มีลมเลยนะ
ทุกคนครับ ไม่มีลมสักแอะนะฮะ
ไม่มีหรอกสักแอะทุกคนมันเป็นห้องปิดตายทุกคนดูนะ
ต้องปิดตายจริงนะจ๊ะไม่มีลมเลยนะ
เป็นห้องปิดตาย เออสอนมันเอาอีกแล้วของจริงว่ะโคตรเฮี้ยนว่ะ
จริง
ของจริง พวกกูระวังกันด้วยนะมึง
มันตามกลับบ้านแน่ดู
ขนลุกกันเป็นแถบๆพี่
ขนลุกเลยดูดิ
โอ้โห
ขนลุกกันเป็นแถบๆงานนี้
ขนตูดลุก
ขนลุกเลยนะทุกคน
จริงเนี่ย
ไม่มีสลิงอะไรเลยนะทุกคนมีอะไรไม่มีเอ็นอะไรเลยนะ
ไม่มี ไม่มีอะไรทุกคนดู
ลมก็ไม่มีนะ
ไม่มีลมอ่ะเออ
ประเด็นคือมันไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวลมก็ไม่มี
ก็ร้อนอบอ้าวเลย
ได้ปะ
อืม
เจ้าของบ้านหลังนี้น่าจะเป็นคนใหญ่คนโตนะ ดูจากลักษณะแล้ว ดูจากข้าวของในบ้านเราแล้ว
เป็นทหาร
ใช่ไหม
เป็นทหารเก่า
เนี่ยเสื้อทหารเนี่ย
โอ้โหแล้ว แล้วผีทหารเนี่ยมันเฮี้ยนนะกูบอกให้
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ทุกคนตอนนี้เราแวงไว้หมดแล้ว
กูเจอ กูเจอเงาดำๆเดิน
เฮ้ยอะไร สติกูจะไปแล้วตอนนี้
ติด
เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่
สติจะหลุดออกแล้วเนี่ย
แล้วก็บอกให้ผีทหารเนี่ยเฮี้ยนที่ผายเลยอะอันนี้อะไรหมวก หมวกทหารว่ะ
สงสัยโคตรลอยเนี่ย
เบสลองใส่ให้ดูหน่อยดู
ไม่เอา
ใส่ให้ดูหน่อยดู
ไม่ใส่
หมวกทหารนะพี่นะ ของแท้ด้วยเนี่ยอย่างดีเลย
นี่กระจก
มีห้องอะไรห้องนอนปะ
โอ้โห สอน สภาพ
เออ
หืมกิน
กระจกเอ๋ยจงบอกข้าเถิด
อะไร
ตูปิดเอง
พูดอะไรนะ
ปิดเองเหรอ
เออ
ไม่มีใครไปจับเลยใช่ไหม
มึง มึงไม่ได้ทำใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ทำไม่ได้ทำ
จริงเหรอเบส
เออ
เออ เฮ้ย
เอามาหมุนไอ้นี่ขยับเองอะ
ขยับอีกแล้ว
เออ
เปิดดิ
ขอเย็นเย็นเย็นเผื่อเขาลุงเขาเอาไม่พอใจวะ
ไม่พอใจอยู่แล้วแหละ
เรามายุ่งบ้านเขาเนี่ย
ไม่งั้นไอ้วัยรุ่นพวกนั้นคงไม่ตายกันหรอก
ขนลุกไม่หยุดเลยตอนนี้อะสอน
ต่างถิ่นอย่างเงี้ยแหละต่างถิ่นมันแรง
เฮ้ยเด็กใครวิ่งผ่านไปไม่รู้
ใครวิ่งผ่าน
ไม่รู้ใครวิ่งผ่านไปไม่รู้
โห
ลุง
ขนาดเรามากันสี่ห้าคนนะทุกคน
ทุกคนอันนี้
ลุงอย่าแกล้งงี้ลุงออกมาให้ผมเห็นเลยดีกว่า
ไปดูนะพี่นะเสื้อทหารอะไรยังอยู่ครบ ถ้าไม่เกิดการเสียชีวิตขึ้นไอ้ของพวกนี้ไม่อยู่ดีแน่นอน
ไม่มีใครกล้าหยิบไปเพราะเผื่อ
ทุกคนอันนี้เสื้อทหารของแท้
กูว่าแม่งมีคนแบบโจรจะเข้ามาหยิบแต่มันคงไม่ได้ของไปก่อนนะดูทรง
ช่วงหลังมา
มันน่าจะไม่ได้ของ
เดินถอยหลังเข้าไปอะ
ดูที่ต้องต่อดิ
นี่นะทุกคน
แก้วมีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเสียงวะ
อะไรไม่รู้พี่
มีนี่ด้วย
เฮ้ย
ถ้ามีในนี้ก็น่าจะมีผู้หญิงอยู่ด้วยนะน่าจะอยู่กันเป็นครอบครัวเนี่ย
ที่มันมีใครเดินอยู่บนหลังคาเลยอะ
อันเนี้ยผู้หญิงเขาจะใช้ใช้อะไร
เฮ้ยนะอย่าไปเปิดนะ
อย่าไปเลือกของด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไงเดี๋ยวสอนนะ
กลัวเลยสอน
ที่ใครไม่รู้เดินอยู่บนหลังคา
โอ้โห เสื้อมันเริ่มเลยอะ
ของเยอะจัดทุกคนแต่ว่า
เฮ้ยข้างนู้นมีชั้นมอตัก
แต่ว่าเอาอะไรไม่ได้
ดูข้างบน ไอ้นี่มีมันมีใช่มันมีชั้นบนไว้เก็บไว้เก็บของอีกชั้นหนึ่ง
เป็นตู้เป็นกระจกนะ
ใช่ใช่เพราะมันเป็นกระจกเห็นปะ
เป็นกระจก
เอาไว้เก็บของข้างในเพดานอีกชั้นหนึ่งพี่
ข้างในมีอะไรบอกว่าสอน
กูว่าข้างในต้องมีของดีแน่นอนเลย
ไม่แน่ทุกคน
มันมีเสียงคนเดินข้างบนนะ
นี่อย่าอย่าไปยุ่งเขากว่าข้างในเขา
อืมเสียงคนเดินข้างบนเสียงคนคลานน่ะเหรอ
ใช่
กว่าข้างบนจะไป
คุณนึกถึงหนังในผีเลยหนังผีเลย
กว่าข้างบนจะไปยุ่งดีกว่า
เราออกไปทางหน้าต่างกันไหม
มา
เป็นหน้าต่างเปิดได้ไหมอะ
เปิดได้เปิดได้
เออ
อันนี้อะไรนะยาดมเหรอ
เฮ้ยที่อะไรวะ
เสียงอะไร
ได้ยินป่ะ
มึงได้ยิน
มันมีอะไรขานอยู่บนเรื่องคาเนี้ย
ตัวอะไรมันจะมาค้างวะ
เฮ้ยผมได้ยินสองสามรอบแล้วนะ
เฮ้ย
เสียง
เอาไงดีพวกเรา
เรากลับกันดีกว่า
จะถอยกันไหม
ไปเราออกไปก็
เพราะว่าเราไปยุ่งดีกว่า
โอ้โหลิ้น
เฮ้ยอะไรวะ
แก้วแก้วมันหล่นมาจากข้างบนแตกใช่ไหม
สอน เอ้ย แก้วแตกทุกคน
เมื่อกี้แก้วมันอยู่ข้างบนใช่ป่ะพี่ แล้วมันหล่นมาแตก เฮ้ยเพิ่งไปไหนอะ
ออกมาดิ
สอน
ออกไปก่อนออกไปก่อน
อุ้ยว่าไม่ใช่แล้ว อยู่ไม่ได้แล้ววะ
ไปขอขมากันก่อนว่าเฮ้ย เมื่อกี้หน้าต่างล็อกใช่ไหม
เฮียนมากทุกคน
เออเออ
เฮียนจัด
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เหมือนมีเงาคนเข้าไปข้างในเปล่าวะ
ใช่เหรอ
เจอไหนน้องน้องเงาดำๆอะ
มีใครอยู่ข้างในปะครับ เฮ้ย หนู
มีคนอยู่ปะเตียงเยอะมากเลยวะเฮ้ย
โอ้ยไอ้หนูลูกเอ้ยอย่าโดดใส่หัวป้านะครับ นะหนูจะโดดใส่หัวป้านะครับ โอ้โหปวกเริ่มเลยว่ะตั๊กดูดิปวกขึ้นแบบห้องน้ำเลยอะ
อะไรวะ เราเหยียบพวกแล้วนั่นน่ะ
โอ้โห เฮ้ยโหเหยียบพวก
เขาเหยียบไปแล้ว แรงใช่ไหมถ้าปวกแบบเนี้ย
พวกย่าอย่าไปยุ่งพวก
พวก พวกใหญ่ข้างในบ้านอะ
แสดงว่าบ้านหลังนี้มันต้องไม่มีอะไรดีวะ มันต้องมีต้องมีอะไรแปลกๆแน่ปวกปวกขึ้นถ้าปวกขึ้นในห้องน้ำไหมทุกคนห้องเก็บของอยู่นะ
อันตรายนะอย่าทำตามนะทุกคน
นี่อะไรวะมันคืออะไรวะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคน เราต้องใช้สตินะ
เราว่าเราออกจากที่นี่ดีกว่าสอน
กลัวเราอยู่ไม่ได้วะสอนเป็นไรสอนเป็นไร
จะอ้วก
เฮ้ยสอนสอนเจสอน ทุกคนสอนไปไหนไม่รู้นะ
ขอขมาก่อนดีกว่าผมว่า
เออ
จะอ้วกว่ะ
สอน
เบรกเข้ามาขอขมาก่อนมา
เฮ้ยเข้าเข้ามา สอนอาการไม่ดีแล้ววะ ทุกคนสอนอาการแย่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยสอนไหวปะสอน
ไหวไหว
สอนอาการแย่มากเลย
อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนเพื่อนพี่ๆไปกันหลายครั้งมาก ถ้าสถานที่ตรงไหนที่วิญญาณมันเฮี้ยนมันแรงเนี่ย
จริง
สิ่งที่ผมจะสัมผัสได้คือ มันจะเวียนหัว
เออ
เวียนหัวหนักหัวนะครับผม บ้านหลังนี้ก็เป็นเหมือนกัน
ไหวเปล่า
เยี่ยมใหญ่เลยวะ
ขอมากันไหม
อะไรมันขยับไปวะ
ลองกูมาเสร็จแล้ว
โคมขยับเองวะ
ดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านที่เสียชีวิตในบ้านหลังนี้ หรือว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางสัมภเวสีนี้ที่อยู่ในณที่แห่งนี้ทุก ๆ ดวงวิญญาณเลย วันนี้ผมและเพื่อนได้เข้ามาเอ่อสำรวจบ้านร้าง ก็พวกเรามีเจตนาแค่มาทำมาหากินเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีเจตนาจะเจตนาจะมาลบหลู่พวกท่านแต่อย่างใดนะถ้าเกิดในวันนี้ผมและเพื่อนๆได้ทำสิ่งไหนที่ผิดพลาดไป ได้พูดจาเลอะล่วงเกินพวกท่าน หรือว่าทำกิริยาก้าวร้าวไป ผมและเพื่อนๆต้องกราบขอขมาดวงจิตดวงวิญญาณด้วยนะครับ นะก็อย่าถือสาลูกหลานเด้อถือซะว่าลูกหลานมาทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวนะครับผมนะก็อย่าตามพวกเรากลับไปเลยนะครับผมนะก็สิ่งไหนที่พวกเราทำไม่ดีไป พวกเรากราบขอขมาดวงจิตดวงวิญญาณในหน้าที่แห่งนี้ทุก ๆ ดวงวิญญาณเลยนะครับผมนะสาธุเด้อ
สาธุ
ไปเราออกไปจากที่นี่ดีกว่า
เราออกดีกว่า
มันก็อันตรายมาก
โอเคนะทุกคน
ปล่อยใจไม่ดีแล้วพี่
นี่
ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็น่าจะพิสูจน์ให้เพื่อนๆพี่ดูได้แค่นี้นะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเป็นเวลาเกือบห้าทุ่มกว่านะ เกือบเที่ยงคืนแล้วแหละหลอนมากทุกคน เหมือนคุณลุงอะยังอยู่ข้างในนะ เหมือนจะไม่พอใจที่เราเข้ามาบ้านด้วย ก็โอเคทุกคน ผมก็จะเต็มตัวเดินทางกลับแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้งห้าคนด้วยนะครับ ทุกคนเฮี้ยนมากทุกคนเฮี้ยนจริงบ้านหลังนี้ มีผีแน่นอนทุกคน โอเคขอตัวลาก่อนครับ
นะวันนี้พี่ๆก็เพื่อนๆก็ได้เห็นความหลอนของมันกันแล้วนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ น้องๆหนูๆอย่าทำตามอะไร ไอ้บ้าเอ้ยไอ้เบ้ไอ้บ้าเฮ้ยมึงอย่าวิ่งกันอย่างนี้ดิ